ร้านไหนอร่อยละฉันที่เคยผ่านเนี่ย วันนี้จะพาพวกแกไปสรรหาแดก ร้านกะเพราโคตรกะเพรารสเด็ด ร้านดังในจังหวัดลำปาง เห็นเขาล่ำเขาลือว่ารสชาติอร่อยมอรอง ผมละที่เคยผ่านนี่ไปเดินทางกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เราจะไปไหนกันครับบังโคครับ
อ่ากะเพราถาดร้านดังครับผม
กะเพราถาดร้านดังอยู่ที่เมืองรถม้า ลำปางนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ว่าจะเป็นร้านไหนนะครับ ขออนุญาตเปิด Google Map แป๊บนึงนะครับ ร้านนี้ร้านเด็ดร้านดังเลยนะครับ เห็นเขาว่าอร่อยทุกอย่างนะครับ เราต้องไปชิม กับปากของเรานะครับ ว่าจะขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ let's go เราเดินทางกันมาถึง จะถึงแยกสีชุมแล้วนะครับ อันนี้เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลลำปางนะครับ เลยเซ็นทรัลไปหน่อยนึงนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นี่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 เลยเลยเลย อือนี่ครับร้านเขาครับอุ้ยเลยมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมนูนี่เลยกะเพราสามหมู อืม ข้างในนี่บริการตัวเอง เฮ้ยลืมเขียนโต๊ะอ๋อเขียนอยู่ เสียบตรงนี้นะ เสียบบินไว้นะ มาแล้วนะครับ signature signature ของร้าน โอ้โหดูไข่ แซ่บ โอ้โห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  ความเดือด อืม อืมบังเคิร์กะ เสียแขกนะครับ กินกะเพราหมูกรอบอีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็กะเพราหมูกรอบ อืม พอหรือเปล่าน้อง มา กะเพราสองหมู อือหือ หมูกรอบเน้นๆ ร้อนร้อน มีกุนเชียงด้วยนะครับ บัวร้อน อืม
หม้อร้อนเลยนะ
อืมดูไข่ดาว
ไข่ดาว
อืม
เยิ้มเลยนะ
ดูครับ อืม อืมอย่างนี้เลย อืม เห็นแล้วหิว เน้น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  ลุย อืม ร้อน อร่อยมอลอง
อืม อืม
เป็นไงครับรสชาติ อือหือ เอาลงลงคอไปเลยอือหือ
เออไม่ถ่ายแล้วถ่ายครบไหม
ไม่พอครับบังโคกเสียแขก ตัดอีกแล้วนะครับนี่กะเพราไก่อีกหนึ่งถาดนะครับ เมื่อกี้สั่งถาดเล็กมานะครับ ไม่จบนะครับต้อง รออีกหนึ่งถาดนะครับ นี่ เรามีน้ำซุปมาบริการด้วยนะครับ โอ้โห หนำใจไหมครับบังคก จุใจครับ หมูกรอบก็อร่อยนะครับ ขออนุญาตรับประทานก่อนนะครับ มีของหวาน รอของหวานก่อนเลยไง
เออตักตักไปวางเลย
มีอะไรมั้ง
ไม่อะไรอ่ะ
เม็ดแมงลัก อันนี้ เฉาก๊วย น้ำเชื่อม โอ้โหพูนพูน เรียบร้อยดีครับ อิ่ม อร่อยมอร่องอีกแล้วครับร้านนี้ คลิปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามหน่อยนะครับร้านดังร้านอะไรก็มีตรงไหนแนะนำเข้ามาได้นะครับ คนละสองเลย